ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบางคนถึงรวยขึ้นทุกปี ในขณะที่บางคนยังย่ำอยู่ที่เดิม คำตอบคือ พวกเขาใช้เวลาไม่เหมือนกัน คนทั่วไปใช้เวลาเพื่อหนีความเหนื่อย แต่คนรวยใช้เวลาเพื่อสร้างคุณค่า คนทั่วไปกลัวเสียเวลา แต่คนรวยกลัวเสียโอกาส เพราะพวกเขารู้ว่าเวลาที่ผ่านไปไม่มีใครซื้อคืนได้ แม้จะมีเงินมหาศาล เวลาของคนรวยจึงถูกลงทุน ไม่ใช่แค่ถูกใช้ พวกเขาเลือกคุยกับคนที่เก่งกว่า อ่านสิ่งที่พัฒนาได้จริง และลงมือทำในสิ่งที่สร้างอนาคต ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มจากเปลี่ยนวิธีใช้เวลา จากการใช้มาเป็นลงทุน ทุกนาทีที่คุณตั้งใจ คือการซื้ออนาคตของตัวเอง เพราะสุดท้าย ความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนที่ยังไม่ถึงฝั่ง ไม่ได้อยู่ที่โชคหรือโอกาส แต่อยู่ที่เขาใช้เวลาต่างจากคุณแค่วันละไม่กี่ชั่วโมง เสียงดนตรีปิดอย่างมีแรงบันดาลใจพร้อมโลโก้ รู้ก่อนคิด ThinkAhead